หลังบ้านยายมา
อาจารย์ก็อยู่นี่แหละ
ใกล้ๆที่เราไปกินข้าว
โอเคแค่นี้ก่อนนะ
โอ้พอไลฟ์ปุ่น ที่สุด นี่นะครับ คอยมันแตกแตกอ่ะ ครับเนี่ย เราไปพอกันได้ลูก
เรียบร้อยเลยอ่ะ
เรียบร้อยเลย
ครับ แม่ของเราแล้ว
เขาเนาะ
นับสองคนอยู่ เนี่ยสี่ห้า
นั่นแหละหนึ่งสองสามสี่แต่มันขึ้นมาแล้วห้า
ถ่ายกล้องนะ นี่
ครับ
บ้านอยู่เพ่แล้วกล้องอ่ะ
บ้านเดียวแม่
ตะยังวัตกรเหรอ
ตะกอน คนบ้านหลังนี้บ้านเดียวกัน
มาเดียวมันอยู่ทุกปี
ครับ
คนไทยไม่รับหน้า พอพออันตัวหน้าพอขึ้นขึ้น
ปีละ
เนาะ
เออตอนก่อนนี่บ่ขึ้นถึงนี่
ครับ
นี่บ่ตอนนี้ยังถึงถึงถึงอยู่ตามคนนี้ไปเห็นเป็นเมตรหนึ่งอ่ะ
ครับอ๋อ
นี่ตอนนี้มันขึ้นมานี่ อ่าเริ่มสามขั้น
เดี๋ยวสามขั้นนะครับเนาะ
โป้นั่นที่เขามัดของไว้ให้หนาโป้กับฮักกึ่งไว้แล้ว
อืมความแห้งของน้ำนะครับเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้ไปถ่ายได้นะตรงนู้นนะ
ครับ
ปกติมันมันมันพุดไปเกิงเหงือ
อืมถ้าวันนี้ถ้าฝนลงมาแหมอาจจะขึ้นมาแหมเนาะ
อ่า อ่าขึ้นแหมขึ้นแหมฮะ
วันนี้นะถ้าเกิดฝนตกลงมาแหมเนาะ
ครับ ครับ เพราะตอนนี้เขื่อนเป็นปล่อยน้ำ ครับ
ครับ
ท่านมีบอนมาแหมแล้ว
แม่นแม่น
อ่า
ต้องไปหาตัวเจ้าสะพานเลยพี่ฮะ
เพราะต่อต่อมันเป็นต่อน้ำทิ้งเนาะ
อ๋อ
อ่าตอนนี้น้ำทิ้งน้ำมันจะขึ้นบน
ครับ
การก็เจ้าเหรอ
อ๋อ ครับอ๋อขึ้นไปบนเลยเนาะถ้าน้ำมาสูงแหมน้อยเนาะ
อ่าอ่า อ่า
โอ้ผมก็นอนห้องแอร์ดูวิดีโอ
ครับ
เพราะตอนนี้มัน ปั๊มต่อระบายแล้วอ่ะ
โอ้ ปีนี้มันมาสูงเนาะ
ครับ
น้ำ
เข้ามาหน่อย ลุย อ่า ตำ โดคนขึ้นบนสะพานล่ะ ตำรวจได้ปิดทางนู้นหักไปเลย
อ๋อ
ตอนนั้นมันเป็ดโป๊ะโป๊ะนี่อยู่ลุมพุ่น
ครับตอนนี้มันมาแห้งเนาะ
น้ำ อ่ามาแหงอันนี้ก็ขึ้นมาจริงๆนี่
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยเอาสลิงเนี่ยมัดไว้
อ๋อถ้ามีสลิงไปแล้วเนาะ
ครับครับ
ปัดไปหมดแล้วนะ
นี่ตอนนั้นเขาเขาเขาเอา เหล็ก มัดนะเชื่อมนะ
ครับ อ๋อ
มันยังไปอยู่เลยมันมันขึ้นมามันหนุนขึ้น
น้ำมันมามาแห้งเนาะ
อ่า
เอามันอยู่แต่นะ
คนบอกว่าน้ำตรงนู้นน่ะยังปล่อยมามันนักไหน
อ๋อ
ตะกี้นี่มาได้เนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ตำรวจมา
มาแห้งแต่ ครับ
บอกจะมาปิดตรงนี้บ่ไหวแล้วต้องไปปิดปุ่น
ต้องไปปิด หัวดูเนาะ
อ่า ปิดทาง
ครับ
เนี่ยคนมีเข้ามา